สวัสดีค่ะ ยายพรคนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วจากช่องไลฟ์สไตล์ยายพรสวีเดนจ้ามื้อนี้สิมาเฮ็ดปลาแซลมอนแซลมอนทอดแซลมอนฟูพี่น้องบ่แม่นปลาดุกฟู เพราะใส่ปลาแซลมอนก็มีปลาแซลมอน มีหมักม่วง น้ำปลา น้ำเชื่อม ยายพรใส่น้ำเชื่อม ผู้ใดสิใส่ น้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้ะ อันนี้ก็มะนาว ต้นหอม เอามะนาว ผักชี แล้วก็หอมแดง พริกสด แล้วก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ แค่นี้แหละจ้ะสูตรมีแค่นี้ อันนี้เฮาก็นึ่งแซลมอนเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะนึ่งสุกเรียบร้อยแล้ว หรือไผสิต้มเอาก็ได้เด้อจ้ะยายพรนึ่ง เดี๋ยวเฮามาตำมาโขลกให้ละเอียดจ้าโขลกให้ละเอียดเด้อจ้ะ ก่อนที่เฮาสิเอาไปทอดจ้ะ โขลกให้ละเอียดให้มันเหนียวเลยพี่น้อง โขลกให้ละเอียดจ้ะ เนี่ยโขลกไปเรื่อยๆละเอียดแล้ว เดี๋ยวเฮาก็สิมาตักใส่ถ้วยเดี๋ยวสิ ไปเติมน้ำมันบาดนี้เอาสิเอาน้ำมันใส่เนาะพี่น้อง น้ำมันทอดนี่แหละจ้ะน้ำมันพืชนั่นที่เฮาใส่ทอดนี่แหละจ้ะ ตักใส่ชามแล้ว เรียบร้อย ง่ายๆสไตล์ยายพรนี่แหละจ้ะ เดี๋ยวใส่น้ำมันไปเวลาเราทอดมันจะได้ไม่อมน้ำมัน ใส่ประมาณ3ช้อนโต๊ะด้วยจ้ะ แล้วแต่ปลาหน่อยปลาหลายเนาะพี่น้องแต่ในของยายพรปลา2ชิ้นกับ ใส่น้ำมันไป3ช้อน คลุกคลุกคลุกให้เข้ากันนะคะคลุกน้ำมันให้เข้าเนื้อปลาแล้วเราก็ทอด กระทะร้อนเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ อันยายพรใส่หม้อน้อยเพราะว่ามันจะบ่ได้เปลืองน้ำมันพี่น้อง เฮ็ดกินคนเดียวใส่กระทะใหญ่มันแบบ มันแบนแหมกระทะอยู่นี่แล้วมันก็ เวลาทอด ใส่น้ำมันหลายมันบ่ใส่ หม้อน้อยๆนี่แหละง่ายดี สุกเรียบร้อยเราก็ ฟูแล้ว กรอบได้พี่น้องตักขึ้น รอให้สะเด็ดน้ำมันจ้ะ เดี๋ยวเราก็มาทำ น้ำยำกันนะคะ เสร็จแล้วนี่ก็คือบักม่วงยายพรใส่บักม่วงอยู่นี่แหละค่ะหน่วยใหญ่ๆอ่ะ แต่มันก็บ่เปรี้ยวเท่าบักม่วงบ้านเราหรอกมันไม่ค่อยเปรี้ยวเหมือนมะม่วงบ้านเราแต่ก็โอเค แต่ใครจะใช้ไอ้แอปเปิลเขียวก็ได้นะคะเพราะเราอยู่ต่างแดนวัตถุเราไม่พออยู่แล้วไม่เหมือนเมืองไทยอยู่แล้วใช่ไหม อยู่เมืองไทยเรามีที่นี่ไม่มี ถ้าจะซื้อมะม่วงแบบบ้านเรามะม่วงเปรี้ยวบ้านเรามันก็แพงแพงพี่น้องเอ๋ย อันนี้มะม่วงลูกนี้ขนาดลูกนี้นะ 10 โครน ตีเป็นเงินไทยก็ 40 กว่าบาทแล้ว ถ้ามะม่วงไทยนะคะ ลูกละ 49 โครน ไม่อยากจะคิดเลย ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่ <laughs> เนี่ยจ้ะเรียบร้อย เดี๋ยวเฮาสิมาปรุงน้ำยำกันจ้ะบัดนี้ น้ำยำก็ไม่มีอะไรมาก น้ำยำก็มีน้ำปลานี่แหละจ้ะ น้ำปลา 3 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อม 3 ช้อนโต๊ะคือกัน อย่างละ 3 พี่น้อง ก็แล้วแต่เนาะค่ะ สูตรไผสูตรมัน สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ใครอยากแบบชอบรสหวานรสเปรี้ยวอะไรก็เติมเอาเองเนาะค่ะ แต่ยายพรใส่อย่างละ 3 นี่ค่ะ ปลา 2 ชิ้น แล้วก็น้ำปลา 3 น้ำเชื่อม 3 น้ำมะนาว 3 เนี่ยจ้ะ แค่นี้พี่น้องง่ายๆ ใผอยากเฮ็ดกินก็เฮ็ดกินโลดพี่น้อง เฮาอยู่ต่างแดน เฮาก็ใส่ปลานี่ล่ะแทน บางคนเขาเจ้าก็ใส่ปลาทับทิม ปลานั่นแล้วแต่ แต่ยายพรใส่ปลาแซลมอน เพราะไปตลาดมื้อนั้นเนาะ ไปซื้อกับข้าวเห็นปลาแซลมอนมันถูกแฮงพี่น้อง สี่ชิ้น รู้สึกว่า 39 โครนบ่ ปกติมันสิเป็น 100 พุ้นเด้ มื้อนั้นมันลดราคาไปเจอพอดี ก็เลยซื้อมา ก็เลย โอ๊ย อยากกินปลาดุกฟู ก็เลยเฮ็ดกินซะเลย นี่ค่ะ ใส่พริก ใส่หอมแดงลงไป คลุกคลุกให้เข้ากัน แล้วก็ซิมรสเด้อบัดพี่น้อง ง่ายๆ พี่น้องจ๋า อยากกินหยังก็เฮ็ดกินเนาะจ้ะ อยู่ต่างแดน นี่แหละจ้ะ ทำง่ายๆ ชิมดู อร่อยจ้ะ นัวแล้ว นัวแล้ว สูตรใครก็สูตรมัน นี่จ้ะ เดี๋ยวเราก็สิมาจัดจานแล้วบัดนี้ ใส่หมากม่วงลงไปข้างๆ วางมะม่วงข้างๆ จานนะคะ เอาแล้วแต่สไตล์ไผสไตล์มันเนาะพี่น้อง บางคนเขาเจ้าก็วางบน แล้วแต่ วางข้างๆ เวลากินเขาก็จั่งมาตัก ก็โรยเม็ดมะม่วงนะคะ นี่จ้ะ ใส่ใบผักชีโรยหน้าให้มันดูสวยงาม เราไม่มีผักชีไทย เราใช้ผักชีฝรั่งนี่แหละค่ะ พาสเล่นี่แหละค่ะ ผักชีไทยก็แพงเหลือเกิน <laughs> <laughs> ก็แค่ใส่โรยหน้าเนาะพี่น้อง ก็ใส่นี่ละผักชีฝรั่งไป เรียบร้อยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ อร่อยอร่อยค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายพรก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรแหน่เด้อจ้ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ นะจ๊ะ ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า